สวัสดีครับผม พบกับผมกิตติพงศ์ ชลิศราพงศ์ อยู่ที่ทาง ช่องกิตติพงศ์ ชลิศราพงศ์วันนี้เรายังอยู่ที่ ตลาดนัด ราชบุรีครับ มีผลมะม่วง แล้วก็มี ผักแล้วก็ ครับอาหารทะเลซื้อปลา แล้วก็ มาซื้อนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัก ก็ กับการ ข้างนี้นี่ก็คือปล่อยปลานะครับใครที่มา จะเยี่ยมเยียน แล้วจะเป็น ผลไม้ นะครับ นี่นะครับถ้าใครไปชมตลาดนัด ที่จังหวัด ราชบุรีนะครับ รอชมได้นะครับที่ ครับ นี่คือบรรยากาศวัน ของคุณในวันนี้ อยากครับถ้าใครมา ชม ครับพบกับรายการ ถ้าใครมาแวะชม ทีวี นี่ด้วยนะครับ นี่คือ ใครมาลอง หวานครับนี่ คือใช่ครับ นี่ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับเรา ช่องกิตติพงศ์ ชลิศราพงศ์ สวัสดีครับ